มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน กุ้งเผาเกลือ ลูกค้า VIP ครับ ลูกค้าประจำวันนี้สั่ง น้ำปลาร้า50 ขวด แล้วก็สั่งเมนูเหลา6เหลา6เหลานะคะ ก็เลยเนี่ยไปส่งถึงบ้าน ลูกค้าสั่งประจำลูกค้า VIP ให้กุ้งมาทุกคนดูดิ แล้วก็ให้เบียร์เรียวมาลังหนึ่ง แล้วก็ ปลาเงินปลาทองที่มันเป็นห้อยอะครับห้อยสิ่งมงคลห้อยในร้านนี่ น่ารักมากขอบคุณมากๆเลยครับ ที่อยู่กับตลอดน้องแพรวมาตลอด พี่ก๊อฟครับขอบคุณครับนี่เอ่ยชื่อเลย นี่ ก็เลยจะย่าง กุ้งกิน เผากุ้งเผากุ้งหอมๆ ย่างกุ้งแล้วก็พี่ก็ให้กั้งมาด้วยกั้งมาประมาณโลมั้งโลเกือบ2 โลอะแต่ว่าตูนกินละ กินไปหลายตัวละ กุ้งเผา ไม่ต้องแบบว่าแห้งมากทุกคนแต่ว่าหัวต้องสุกแต่ว่าตัวแบบว่า ถ้าเกิดว่าสดๆเดี๋ยวตูนหากินเลยนะหากินแบบดิบๆนะ หวานจ่อย หวานเจี๊ยบ ดู น่ากินไหมทุกคนน่าอีสมาก อร่อยมาก ดูเล็บ ยำสับผัก ต้องกินอย่างนี้ มันแซ่บๆกินหัวด้วยอร่อย ก็แบบ ชอบแบบไม่แห้ง พี่จะพาไปล่องใต้ไปเที่ยวทะเล ลังเรือลาเทดำปูปลากาลัง จะพาไปตอกหมึก ขอแบบ สะดุ้งสะดุ้งอย่างเงี้ยทุกคน โอ้ โอ้ อีกนิดนึง อ่ะ เอาอย่างนี้อย่างนี้ สะดุ้ง ว้าว หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบทุกคน อ่ะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนี่อย่างนี้ว้าวละเลงมันน้ำจิ้มครับ งวบเขาให้ หอมมาก ขม อ๋อ ขมมาก อมไม่ใช่อม เรา เนื้อสะเดา อ่ะ กั้งครับ ไม่มาโชว์นี้เร็ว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  <laughs> อืม อืมอร่อย อืม แล้วขาดแล้วขาดแล้ว <laughs> ดูดิ เนื้อแบบ น้ำตำจิ้มแบบเปรี้ยวมันมาแบ่งออกมาทำแบบหวาน
เติมจิ้ม เอาไปอีก เลยเลย
ไปพี่กุ้งเลยให้ลุงหน่อยเร็ว โอ้โห ดูทุกคน กั้งแบบ เนื้อนิ่มแน่นมาก หมดแล้วเสียดาย อดกินเลย เค้กคีบก็มี ไม่ใช้มือก็ร้อน ถูกแล้ว มันก็ ชามไปใส่ลูก กินหลายๆ มื้อนี้ อิ่มจังตังอยู่ครบขอบคุณพี่ก๊อฟนะครับ อุดหนุนแล้วก็ ยังให้ของกินมากินเยอะแยะเลย ยังไม่ได้ดู YouTube หรอก <laughs> ขอบคุณ
สดๆใหม่ๆครับ
อ่ะไอตัวนี้ก็ลากันแล้วทุกคน
ขันทีละขัน
คุณชอบแบบว่า โอ้ ไม่แห้ง เยอะๆเนี่ย โอ้แมงวัน
เอาซื้อหมูแล้ว
ดูดิ โอ้ย
เหมือนแสนปี
มัน ร้อนทุกคน น้ำเพิ่งย่างมาจากเตาใหม่ๆ ร้อน มันอร่อยดิ มันสะใจดิ ร้อน
เราจะชมนะ
ทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ